สวัสดีค่ะทุกคน น้องเหมียว น้องเหมียว วันนี้ฝนตก น้องเหมียวก็เลย มานั่งผิงไฟเป็นเพื่อน เรากำลังจะย่างข้าวต้ม ข้าวต้ม ปิ้งข้าวต้ม ปิ้งข้าวต้มคือเป็นการแปรรูปข้าวต้ม นึ่งเสร็จก็เอามาปิ้งต่อ ชอบกินแบบว่าแห้งๆ นี่น่ากินมาก ข้าวต้มมัด น้องเหมียว อยากกินข้าวต้มมัดเหรอ ฝนตกทั้งวันเลย ข้าวต้มก็จะสุกแล้ว ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ บ๊ายบาย พบกันในคลิปหน้านะคะ น้องเหมียว บ๊ายบายนะแล้ว บ๊ายบาย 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 โอ้ยน้องเหมียว บ๊ายบายเหรอ บ๊ายบายแล้วเหรอ อืม เหมียว บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็ว